สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาประกอบตัวนี้กันนะทุกคนKnight of Dark Sky นั่นเองนะครับเป็นอัศวินนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้เปิด pre-order ประมาณปีหนึ่งแล้วนะแล้วของก็ได้ออกแล้วสำหรับใครหลายๆคนก็คงจะได้กันแล้วนะครับผมว่าน่าจะประกอบกันเสร็จแล้วล่ะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นค่ายจีนก็ไม่แน่ใจนะครับว่าออกมากี่ตัวแล้วนะทุกคนคลิปแกะกล่องผมรีวิวไปแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ลองเข้าไปดูกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรมาให้บ้างนะครับแต่ที่สำคัญนะครับสำหรับตัวนี้นะของผมเนี่ยคือไม่ได้ถ่านกับแม่เหล็กมานะครับถ่านกับแม่เหล็กไม่มีมาให้ในกล่องนะผมคิดว่ามันต้องมีถ่านกับแม่เหล็กมาให้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้มันไม่มีมาผมก็ทักไปถามทางร้านเขาก็ส่งมาให้แต่ถ่านนะก็ไม่มีแม่เหล็กมาให้อยู่ดีนั่นเองนะครับประมาณนี้อ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปประกอบกันดูนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่า เกาะที่เขาให้มาเนี่ยมันประกบเข้ากับโครงเนี่ยมันสนิทไหมแล้วมันประกอบง่ายหรือเปล่าเจ็บนิ้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับก่อนไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีโครงนั่นเองนะครับ ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของตัวโครงมันจะมีวิธีการถอดอยู่ในคู่มือนะครับทุกคน มันจะดึงออกเลยไม่ได้นะครับผมในส่วนของตัวโครงนะครับแนะนำนะครับยังไงก็ลองดูคู่มือก่อนแล้วกันนะครับวิธีการถอดนั่นเองนี่ครับนี่ครับเวลาจะถอดแขนข้อต่อช่วงนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันถอดยังไงต้องหมุนไปทางไหนนั่นเองนะครับช่วงขานะครับมีบอกหมดเลยนะครับแม้กระทั่งตรงมือนั่นเองนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวโครงแบบนี้นะครับเวลาเราถอดแขนถอดอะไรออกมาแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้ ในส่วนของแขนนะครับมันจะเป็นเดือยสลักแบบนี้นะทุกคนนี่ยังไงก็ลองดูดีๆนะครับเวลาต้องหมุนไปทางไหนนะครับถึงจะดึงออกได้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะ เราดูนะครับตัวนี้มันขยับยังไงได้บ้างตัวนี้พอประกอบเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะสามารถขยับได้ประมาณนี้นะครับนี่โยกแขนไปด้านหลังนะครับตรงเกาะมันก็จะเปิดเข้าเปิดออกโยกขึ้นโยกลงนั่นเองนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ท่อนกลางนี้ก็สามารถงอเอวได้นะครับเงยได้นะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตรงนี้แล้วก็มีฐานชุดไฟนะครับลงไปตรงร่องนี้เลยนั่นเองนะดูในส่วนของขานะครับ เวลาเรางอตรงช่วงบนนะครับ พวกนี้มันจะขยับตามหมดเลยนะครับ มันจะสไลด์แบบนี้นะครับนี้เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็นี้ก็จะเลื่อนมาทางนี้นั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้นะครับ สามารถ ขยับไปด้านหลังได้นะครับมันก็จะขึ้นไปข้างหลังนี้นะครับนี่มันก็จะเลื่อนขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่เอาลงก็มันก็จะเลื่อนลงมันจะเป็นตัวสไลด์นะครับ ข้างก็เหมือนกันนะครับทุกคน เนี่ยถ้าเกิดเราเลื่อนมาด้านข้างนะ เราดูด้านหลังแล้วกันเนี่ยมันจะขึ้นลงแบบนี้ครับสลับกันอย่างเงี้ยครับก็โอเคนะครับนี่เวลาเราขยับขานั่นเองนะครับผมแล้วในส่วนของขาตรงนี้นะครับเขาจะมี ชิ้นนี้นะครับมีมาให้ก็คือ ชิ้นนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาค่อนข้างที่จะยาวส่วนใครชอบขาสั้นๆก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้นะทุกคนเอาตัวนี้มาใส่แทนนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับขามันก็จะสั้นลงกว่าเดิมนะครับแล้วมันก็จะมีตัวสลักซ้อนอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับดึงให้ดูเลยนะ นี่ตัวนี้นะครับ สลักตัวนี้นะครับเอาออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้แทน ขามันก็จะสั้นลงแต่ผมว่าขายาวดีกว่านะขายาวดีกว่าใส่นั้นจะเป็นขาสั้นไปเลยนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของเท้านะครับ นี่เท้าก็สามารถงอได้ประมาณนี้เยอะอยู่นะ ปลายเท้านะครับส้นเท้านะครับ เอียง อย่างที่บอกนะครับ ในส่วนของหัวนะครับมันก็จะแค่ขยับเงยหน้าแล้วก็เอียงได้นะครับหมุนรอบไม่ได้นะครับเพราะว่าติดสายไฟนั่นเองนะครับไม่สามารถหมุนรอบได้นะครับได้แค่หมุนด้านข้างนะครับ หมุนรอบไม่ได้นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงครับว่ามันจะขยับเล่นยังไงจัดท่ายังไงได้บ้างนะทุกคนประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็ลองดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนั่นเองนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดขยับกันก่อนแล้วกันนะครับว่ามันสามารถขยับและเล่นอะไรได้บ้างอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดไฟให้ดู ไฟตัวนี้มี1จุดนะทุกคนมีไฟจุดเดียวแล้วก็ตัวนี้ไม่มีแม่เหล็กแถมมาให้จริงๆมันควรที่จะมีแม่เหล็กมาให้ในกล่องนั่นเองนะครับผมก็ใช้ในส่วนของตัวนี้แทนไปก่อนแล้วกันนะครับเวลาเปิดนะครับก็จะเปิดที่ด้านหลังตรงนี้นะครับเอาแม่เหล็กแตะเข้าไปตรงด้านหลังหรือด้านข้าง คอตรงนี้นะครับทุกคนก็แตะเข้าไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นไฟสีส้มนะครับติดแล้วที่ตานั่นเอง1หลอดนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะดับเองหรือเปล่านะทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดขยับกันเลยนะครับในส่วนของหัวมันก็จะเงยหน้าเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมุนรอบไม่ได้เพราะว่าติดสายไฟนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงแขน สามารถยกได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับนี่ยกได้แบบนี้นะ งอก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่งอก็ได้ใช้ได้แบบนี้เลยนะครับ แขนทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถ โค้งได้ค่อนข้างที่เยอะเลยนะทุกคนนี่โค้งได้ประมาณนี้เลยนะก้มเงย นี่ก็เงยได้เยอะเลยนะประมาณนี้นะครับอ๋อกระโปรงด้านข้างนะครับ ขยับได้จุดข้อต่อ อะไรก็ถือว่าแน่นใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขา ก็งอได้เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับยกขึ้นจุดขยับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของอาวุธที่เขาให้มาแล้วกันนะครับก็จะมีดาบ ของเขานะครับสองเล่มใหญ่ๆแบบนี้เป็น part สีส้มใสๆนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีปืนสั้นมา1กระบอก ปลายสามารถสไลด์ ยาวได้นะปืนก็จะสไลด์ออกมาได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถไปเหน็บที่ข้างหลังได้นะครับ ก็ตัวนี้ออกแล้วก็ไปเสียบที่ข้างหลังนะครับ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้เราเสียบเข้าไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ดาบสามารถเสียบได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปไว้ที่ข้างหลังนั่นเองนะครับ ก็จะมีมือมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับจะมีมือแบแบบนี้นะครับ2อันนะครับ ก็จะมีมือยิงปืนนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะครับมีมาให้2อันนั่นเองนะครับนี่ แล้วก็มีมือกำมาให้อีก2อันนะครับ ส่วนมือดาบถือดาบก็จะอยู่ที่ตัวหุ่นแล้วนะครับมีตัวเสริมตรงก้นมานะครับเวลาเราจะเสียบฐานนั่นเองนะครับสามารถเอาตัวนี้ไปเสียบตรงฐานได้นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของ การประกอบของตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งเลยคือเราไม่ต้องมาประกอบโครงเข้ามาเป็นสำเร็จมาแล้วนะครับเราก็ดูวิธีการถอดนะครับจากคู่มือนะครับดูวิธีการถอดจากคู่มือต้องดูดีๆนะครับหมุนไปทางไหนแล้วก็ถอดออกนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการประกอบการประกบชิ้น อะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างที่จะแน่นแน่นเลยทีเดียวนะครับเนี่ยขึ้นฝ้าหลายจุดนะครับขึ้นฝ้าหลายจุดนะครับ นี่ช่วงไหล่ตรงนี้นะครับชิ้นนี้ก็ประกอบแน่นนะครับนี่ขึ้นฝ้าเหมือนกันนั่นเองนะครับขึ้นฝ้านะครับเนี่ยขึ้นฝ้านะครับเพราะว่าตรงเกาะมันแน่นนะครับ พลาสติกถือว่าพอใช้ได้นะครับไม่รู้ว่า ส่วนใหญ่ผมตัดออกนะครับมันจะเป็นรอยขาวๆนะครับทั้งแขนทั้งนี้นะครับเป็นรอยขาวนะเราตัดออกจากแผงก็ตัดออกจากเกจนะครับจะเป็นชิ้นสีแดงทั้งส่วนใหญ่นะครับชิ้นสีแดงทั้งส่วนใหญ่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปทำสีตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้ ถือว่า สวยใช้ได้แล้วก็ถามว่าคุ้มราคาไหมก็ คุ้มราคานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ decal ผมยังไม่ได้ติด decal เดี๋ยวจะไป ติดอีกทีนึงเดี๋ยวรอทำสีก่อนนะ ยังไม่ติด decal นะครับเดี๋ยวไปทำสีก่อนนะครับ แล้วตัวหุ่นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถามว่าสวยไหมสวยนะครับถามว่าคุ้มไหมคุ้มตัวมันใหญ่มากคือมันสูงกว่า1ต่อ100บางตัวอีกนะครับเดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันสูงประมาณไหนนะทุกคน อ่ะอันนี้ก็มายืนเทียบกับตัวซาซาบี้1ต่อ100นั่นเองนะครับตัวนี้มีคลิปทำสีนะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับมีคลิปทำสีไปแล้วนะครับสำหรับตัวซาซาบี้ตัวนี้นะทุกคน นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็มายืนเทียบกับตัว MG ตัวชินันจูตัวนี้นะครับ1ต่อ100เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นของค่ายบันไดยังไม่เคยเอามาให้ทุกคนดูนะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ZD Toy นะครับ1ต่อ10นะครับ ZD Toy มา6 damage นะครับมีคลิปทำรอย damage ไปแล้วนะครับทุกคนมีคลิปรอยทำรอย damage ไปแล้วนะครับลองเข้าไปดูกันได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเทียบกับตัวปู่คุณปู่หน่อยนะครับ1ต่อ100 MG นะครับ ปู่ 3.0 นะครับ นี่ คุณปู่ 3.0 ตัวโอ้โหเป็นลูกไปเลยนะทุกคน ยูนิคอร์นฟินิกซ์ตัวนี้นะครับ มีคลิปประกอบไปแล้วนะครับคลิปทำสีทองไปแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับยูนิคอร์นตัวนี้นะครับ นี่สูงประมาณนี้นะครับก็ยังสูงกว่าตัวยูนิคอร์นถ้าวัดจากที่เขาหรือที่ backpack ข้างหลังก็คือพอๆกันนะทุกคนแต่ในส่วนของตัวนี่คือตัวยูนิคอร์นจะเตี้ยกว่า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวมายืนเทียบกับ Mark 47 ของค่าย e-model ตัวนี้นะครับตัวนี้มีคลิปทำสีติดไฟไปแล้วนะครับทุกคนลองเข้าไปดูกันได้นะครับใครที่ยังไม่ดูนะ อ่ะสูงประมาณนี้นะครับพอๆกันเลยนะครับสำหรับความสูงของตัวนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ